สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทั้งหลายวันนี้เจอกับผม MCEX อีกแล้วนะครับวันนี้มาทำอะไรครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวนะฮะรีวิว gaming gear เมาส์ของ Tt esports รุ่น VantusX นั่นเองครับผมรุ่นนี้บอกว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Tt esports จัดว่าเด็ดนะฮะนี่คือด้านหน้าของกล้อง นี่คือด้านหลังนะครับ โอเคนะฮะนี่สวยงามมากฮะตรงนี้จะสามารถแกะได้ อือหือนี่แกะด้านหน้าฮะ จะเห็นจะเป็นตัว ตัวของเอ่อเมาส์นะฮะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมี วิธีการใช้อะไรต่างๆนานาตรงนี้อ่ะเรามาเข้าเรื่องฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะผมยังไม่เคยแกะเลยนะ ขออนุญาตแกะก่อนปั๊บ เอาอะไรแกะดิเออ เออ แกะยากค่อนข้างยากอยู่ นี่รีวิวนี่เขาส่งมาให้เขาต้องบอกว่าขอบคุณเนี่ย Tt Sport เหมือนกันนะฮะที่ ส่งมาให้ทำการรีวิวตรงนี้นะฮะน้องๆคนไหนที่ชอบเล่นเกมนะฮะผมแนะนำว่าตัวนี้ถือว่าดีฮะถามว่าคุณรู้ได้ไง MCEX รู้ได้ไงมั่วเปล่าผมลองแล้วแต่ว่าผมลองอยู่ที่ตัวออฟฟิศไงผมมีตัวอยู่ที่ตัวออฟฟิศอันหนึ่งเมาส์ตัวนี้ก็จะจัดว่าเด็ดเลยทีเดียวนี่ครับผมวางกล่องไว้ตรงนี้ด้านในนี่ก็จะเป็นกล่องข้างในฮะแล้วนี้ก็จะมีกระเป๋าใส่เมาส์นะฮะตรงนี้ใช่หรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ฮะนี่จะเป็นสมุดนะมั้ยสมุดนะน่าข้างในน่าจะมีอะไรผมยังไม่ขอแกะนะเก็บไว้ก่อน เรามาดูถึงตัว ตัวเมาส์ดีกว่า ปึ๊บนี่ดูตัวเมาส์ โอ้โห สุดยอด นะฮะ ตัวเมาส์นี่จัดว่าสุดยอดนี่ฮะ ดูครับ นี่ฮะมองมองมองอย่างนี้นะฮะมองอย่างนี้เหมือนดำด้านนะแต่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะฮะนี่คือดำเงานะฮะนี่คือมัน มันเหมือนจะดำด้านเทาๆหน่อยแต่มันเงานะเนี่ยฮะ โหนี่คือสัมผัสไปเนี่ยแบบ รู้เลย โอ้โห สวยจริง นะฮะแล้วตัวนี้ต้องบอกว่า VantusX เนี่ยออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีคือสังเกตตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ จะมีวาล์วนิดนึงไว้สำหรับเราวางมือไงยังไงเราเล่นเกมเนี่ย ไม่หลุดแน่นอนจากตรงนี้ โอ้โห สวยจริงฮะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มมาโครนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นปรับค่าความไว นะตรงนี้ ด้านข้างนี่ก็จะมีนี่ตรงนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเอาไว้มือเราจับเป็นเป็นยางเนี่ยไม่ให้เราไม่ให้แม่มันลื่นไง จะเป็นปุ่มๆนะเป็นยางนะโอ้โหถือว่า ออกแบบมาที่สวยผมชอบมากตรงนี้คือคือชอบมากอ่ะมีสองข้างนะสำหรับ เอ่อตัวของยางนี่ครับเวลาจับเมาส์นี่ถนัดมือมาก แล้วออกแบบมาให้คนใช้มือขวาด้วยนะฮะสำหรับตรงนี้เพราะว่ามันโค้งอย่างนี้ นี่ฮะ คือเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ คือสวยมากครับสำหรับตัวนี้เมาส์ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีเหมือนรังผึ้งซึ่งสามารถระบายความร้อนและหลายคนเนี่ยมีเมาส์เป็นของตัวเองแล้วเมาส์เนี่ยจะไม่มีตรงนี้เวลาเล่นเกมแล้วเวลามันตื่นเต้นกับอารมณ์ของเกมเนี่ยหรือว่ากำลังตึงๆเนี่ยมือของเราฝ่ามือเราจะมีเหงื่อออกแต่ตัวนี้ช่วยมาระบายความร้อนนะคือนี่ฮะเวลาเราจับลงไปเราแตะอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมอากาศมันจะเข้าเนี่ยตรงนี้เหมือนเปิดพัดลมเนี่ยมันจะเข้าจากด้านหลังนี้เข้ามามันจะทำให้ไม่ร้อนคือของ Tt esports ตัวนี้ทำมาค่อนข้างที่จะดี โหแล้วดูฮะ ผมว่าสวยมากเดี๋ยวผมขออนุญาตลองเสียบเลยแล้วกันนะ ฟังก์ชันตรงนี้ก็โหดีฮะผมขออนุญาตเสียบนะฮะแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ นี่ผมเสียบมาแล้วฮะตรงนี้ จะเป็นโลโก้ฮะมังกรของ Tt esports เห็นไหมฮะ จะเป็น loop นะฮะขึ้นมาฟึบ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  บอกว่าเมาส์ตัวของ Tt esports VantusX เนี่ยมีค่อนข้างที่ฟังก์ชันค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะแล้วก็จะมีไฟตรงนี้ตรงลูกเลื่อนตรงนี้แล้วก็จะมีด้านหลังนะฮะอย่างที่ผมบอกไปแล้วเป็นมังกรนะก็จะเป็น loop ของเขาแล้วที่จุดเด่นของเขาเลยเหมือนถ้าสมมติเรา set macro เนี่ยสมมุติว่าผม set macro ไว้นะฮะอันที่หนึ่งผมกดทิ้ง มันก็จะกระพริบหนึ่งทีผม set macro ไว้อันที่สองผมกดไปอีกทีมันกระพริบสองครั้งอันที่สามปุ๊บ มันจะกระพริบสามครั้งนี่ฮะเห็นไหมสังเกตที่ตัวนี้นะแต่ถ้าผมกดอย่างกดอีกทีนึงมันจะกระพริบปุ๊บปุ๊บแล้วก็คืน นะฮะมันก็จะคืนอันเดิมนะฮะตรงนี้ก็บอกว่าคือจุดเด่นของตัวเมาส์นี้ไม่ด้วยรูปทรง แล้วตัวไฟตัว body ของมันแล้วก็ตัวยางที่เอ่อมารองรับมือกับตัว body ตรงนี้ ทำมาค่อนข้างที่จะดีอีกอย่างหนึ่งนะอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากนำเสนอสำหรับตัว VantusX เนี่ยก็คือด้านหลังเนี่ยสังเกตว่าตรงนี้ฮะเขาจะมีแป้นถ่วงน้ำหนักไว้ เดี๋ยวผมแกะมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมฮะแกะออกมาจะมี สามอันมันสามารถเอาออกได้สมมติถ้าคนไม่ชอบเอ่อเขาเรียกว่าไม่ชอบให้มันหนักไปหรืออยากได้เล่นแบบเมาส์เบาๆเนี่ยเอาออกแต่ถ้าคนชอบหนักๆเนี่ยอย่างอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเมาส์หนักๆเนี่ยผมก็จะใส่ไปสามอันเลย นี่ฮะ ใส่ไปสามอันเนี่ยใส่เงี้ยมันจะใส่เงี้ยถอดได้ข้างในนี่จะเป็นยาง เนี่ยก็ใส่ คือทำออกมาค่อนข้างที่จะดีครับมีคือคิดมาชาวเกมเมอร์เลยอ่ะคิดมาเพื่อชาวเกมเมอร์เลยว่าบางคนชอบเมาส์หนักบางคนชอบเมาส์เบาไม่ต้องห่วงครับมีครบเซตอยู่ในนี้แล้วอย่างหนึ่งสมมุติว่าถ้าเราเล่นเราร้อนเนี่ยตรงนี้ก็จะระบายอากาศได้ด้วยระบายเหงื่อด้วยเหงื่อก็จะไม่ออกนะฮะตัวของเมาส์นี่สวยงามผมจัดว่าผมผมก็ชอบมากเลยตัวนี้ นี่ฮะ คือสวยสวยมากนะฮะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวตรงนี้ก็ว่าสมมุติว่าเราเอ่อตรงนี้ก็จะเป็น macro เหมือนกันนะให้เรากดตรงนี้เข้าไปได้ ตรงนี้เวลา set macro โอเคคร่าวๆตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงฟังก์ชันข้างในของตัวเมาส์แล้วก็จะไปลองเล่นดูว่าถ้าตัวเมาส์เนี่ยเวลานั้นเวลาสะบัดเมาส์เนี่ยจะมีการหลอนหรือเปล่าจะดีหรือเปล่าเนี่ยต้องมาลองดูแต่ผมมั่นใจว่าตัวนี้ perfect แน่นอนเดี๋ยวมาครับ โอเคครับเมื่อกี้สืบเนื่องจากคลิปเมื่อกี้ที่เราทำการรีวิวตัวของเมาส์ VantusX ไปแล้ววันนี้เราจะมาลองเล่นจริงดูกับเกม Infest ว่าเอ่อเมาส์ตัวของ Tt esports VantusX เนี่ยใช้ได้ดีขนาดไหนนะฮะเมื่อกี้เท่าที่ผมจับดูนะฮะก็คือหนึ่งเนี่ย มันวางมือเนี่ยพอดีเลย คือวางมือพอดีจับเนี่ยกำลังพอดีเลยด้วยตัวสัมผัสใช้ใจสัมผัสเลยจับพอดีมากและนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยเนี่ยแตะลงไปที่ตัวเมาส์นะโอ้โหผมบอกเลยท่านผู้ชมเนี่ยฮะ แบบว่า มันจะมียางยางอยู่ตอนด้านซ้ายกับด้านขวาของตัวเมาส์เนี่ยโอ้โหจับไปสัมผัสแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยดีอ่ะ แล้วอย่างหนึ่งนะเวลาถ้าคุณตื่นเต้นนะฮะกับเกมหรือว่าในสถานการณ์นั้นนะตัวนี้เวลานั้นมือเราจะมีเหงื่อออกที่ฝ่ามือ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ระบายความร้อนได้ค่อนข้างที่จะดีฮะ แล้วถือว่าถือว่าเด็ดเลยฮะสำหรับเอ่อเมาส์ของ VantusX Tt esports ตัวนี้นะครับ แล้วจุดเด่นของตัวนี้คือเวลาเราวางมือเข้าไปเนี่ย ตรงนิ้วชี้ของเราเนี่ยมันจะมีเว้าอย่างที่ผมบอกไปตอนรีวิวนะว่ามันจะพอดีกับมือของเรานะฮะ แต่เรามาลองดูใช้จริงว่าจะดีขนาดไหนนะฮะ ตัวผมเป็นคนใช้เมาส์ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าช้าแล้วก็ชอบใช้เมาส์หนักนะฮะ ก็จะใส่ตุ้มเหล็กไว้สี่สามอันนะฮะ ตรงนี้ ก็มาลองดูเกม Infest ค่อนข้างที่จะส่วนใหญ่เนี่ย ต้องใช้เมาส์ ปัจจัยหลักเลย ในการเล่น อ้าว ของใครวะ มีของมาด้วย คือสัมผัสได้ก็คือเอ่อตัวนี้ก็จับเนี่ยพอดีมือ เราไม่ร้อนมือหรือ มันไม่ค่อยมีเหงื่อออกมือสักเท่าไหร่ จับแล้วก็ฉับกระเฉงฮะกับกับเมาส์ตัวนี้ ผมแนะนำเลยฮะใครที่เขาเรียกว่าเป็นสาวกของ Gaming Gear นะฮะหลายๆคนนะเป็น ชอบใช้ Gaming Gear นะผมแนะนำตัวนี้ฮะเมาส์ของ VantusX Tt esports ลองดูฮะอีกหนึ่งสัมผัสในการการเล่นเกมเลย มันไม่มีคนเนี่ย แล้วก็ แล้วก็จะมีปุ่ม macro อยู่ด้านล่างนะฮะซึ่งเอ้ยด้าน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 ซ้ายมือตรงนิ้วโป้งซึ่งตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบใช้ macro เท่าไหร่แต่ถ้าใครเป็นคนที่ชอบใช้ macro นะฮะ เนี่ยผมแนะนำเลยว่าตัวนี้ใช้แล้วกดถนัดมือกดง่ายมาก นะฮะ ผมพยายามวิ่งหาคนอยู่นะ จุดเด่นของตัวนี้ก็ แล้วก็มันจะมีฟังก์ชันของตัวตัวของเมาส์อยู่แล้วในการปรับเปลี่ยน option ได้อะไรได้นะฮะใครที่ซื้อตัวนี้ไปก็ลองดูฮะลองไป ฝึก ลองใช้โอ้โห มีคนนะตรงนี้มีคนละ จะลงรถละ ในได้ลองใช้จริงแล้วว่ามันเป็นยังไง คือคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือชอบอยู่แล้วกับกับตัวของ Gaming Gear ของเมาส์หลายตัวนี้และตัวนี้เนี่ยอีกหนึ่งสัมผัสเลยในการใช้ แล้วดูฮะว่าจะดีขนาดไหน ไม่ตายด้วย โอ้โหตาย <laughs> นะก็คร่าวๆนะสำหรับเมาส์ VantusX Tt esports นะฮะใครที่ ชอบใช้ของ Gaming Gear หรือว่าอะไรนะฮะแล้วก็ตัวเมาส์เนี่ยมีคุณภาพดีด้วยและอย่างหนึ่งตัวของเมาส์เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยน่าสัมผัสน่าใช้น่าเก็บสะสมด้วยนะฮะแล้วบอกเลยว่าวันนี้ราคาไม่แพงสามารถเจ็บเขาเรียกว่าจับต้องได้สบาย ถ้าคุณอยากเป็นคนที่เล่นเกมเก่งหรือว่าอะไร เกิดว่าเล่นเกมเก่ง หรือว่าอยากจะมีเมาส์คู่ใจที่ดีฮะผมแนะนำเลยฮะสำหรับเมาส์ตัวนี้ครับ VantusX นะฮะ Tt esports นะครับไปหาซื้อกันได้วันนี้ขอบคุณที่มารับชมทุกท่านนะฮะไปก่อนขอบคุณครับ